ศรัทธาคือแรงผลักดัน รางวัลคือจุดมุ่งหมาย อุปสรรคคือบททดสอบกาย เป้าหมายคือสิ่งที่เกิดมาได้ ถ้าเราพยายาม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับ Bella ลูกสาวป้าหมอค่ะในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตจ้า สำหรับวันนี้นะคะ Bella ก็ขอเสนอหลักฮวงจุ้ยสักนิดนึงนะจ๊ะก็คือวันนี้เราจะเข้าเรื่องของฮวงจุ้ยเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตำราทำนายชีวิตจากเลขที่บ้านกันก่อนแล้วกันนะคะ บ้านและที่อยู่อาศัยนะคะมันมีผลต่อโชคชะตาของผู้ที่อยู่อาศัยมากเลยนะคะ ถ้าบ้านดีมีมงคลมันย่อมส่งผลให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขซึ่งหลักฮวงจุ้ยนะคะ นอกจากดูทิศทางการตั้งบ้าน สภาพแวดล้อมเป็นหลักแล้วนะคะเลขที่บ้านก็มีส่วนสำคัญอยู่ไม่น้อยเลยค่ะเพราะเลขที่บ้านดีย่อมเป็นมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะและวิธีการดูว่าบ้านเลขที่เราเนี่ยดีหรือไม่ดีนั้นน่ะ มันเป็นยังไงเรามาดูดังนี้เลยนะคะ หนึ่งค่ะให้เรานำตัวเลขของบ้านเลขที่เราเนี่ยทั้งหมดนะคะ ทั้งเลขตัวหน้าตัวหลังหรือทับอะไรนะคะถ้ามีให้มาบวกกันเลยค่ะจนกระทั่งเป็นเลขสุดท้ายหรือเลขเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวล่างมีตัวอย่างค่ะเช่น บ้านกอนะคะมีบ้านเลขที่ สองหกสอง นำทั้งหมดมารวมกันได้ค่ะเป็นสองบวกหกบวกสองเท่ากับสิบ แล้วก็สิบนะคะมันจะเป็นเลขสองหลักใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เอาหนึ่งกับศูนย์มาบวกกันค่ะก็จะได้หนึ่งค่ะอ่ะและตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงนะคะถ้าเป็นบ้านที่มีเลขทับล่ะ อ่าสงสัยบ้านขอนะคะก็คือหนึ่งศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบห้าก็นำเลขทั้งหมดมารวมกันนะคะก็เป็นหนึ่งบวกศูนย์บวกห้าบวกเจ็ด บวกห้า แล้วมันจะเท่ากับสิบแปดนั่นเองค่ะ สิบแปดนะคะก็เป็นเลขสองหลักดังนั้นเราก็เอา เลขสองตัวค่ะมาบวกกันอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเท่ากับเก้านั่นเองจ้าโอเค เรารู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเลขที่เราเนี่ยตกเศษอะไรดังนั้นเราไปดูความหมายกันเลยนะคะท่านผู้ชม ว่าแต่ละตัวเลขเนี่ย ที่เราคิดแล้วเป็นเศษอะ ผลของมันเนี่ยจะออกมายังไงว่าบ้านเลขที่เราเนี่ย ดีหรือไม่ดีเราไปพบกันเลยนะจ๊ะ คำทำนายว่าดังนี้นะคะผลบวกได้เลขหนึ่งจะได้เขาบอกว่าเป็นบ้านยาจกค่ะอยู่แล้วจะหากินลำบากค่ะแต่เหมาะสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพ ต้องขอความร่วมมืออย่างเช่นเซลแมนงานประมูลให้บูชาพญาครุฑหรือ พระปางมารวิชัยไว้ในบ้านค่ะจะช่วยล้างอาถรรพ์ที่ไม่ดีต่างๆได้ดีเลยนะคะ อ๋อต่อไปค่ะเรามาที่ผลบวกได้เลขสองค่ะ เขาบอกว่าเป็นบ้านเศรษฐีนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ตบมือให้กับคนที่ตกเศษสองด้วยนะคะ อยู่แล้วจะมีทรัพย์สินค่ะ ร่ำรวย แต่คนในบ้านนะคะ มักจะชอบดูถูกคนค่ะ ทหารตำรวจอยู่แล้วจะเจริญรุ่งเรือง ให้บูชาพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ พระนเรศวรมหาราช พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรค่ะ และให้มันทำบุญบ่อยๆนะคะ จะช่วยเสริมบารมีให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เรามาดูบ้านที่ตกเศษสามกันค่ะ เขาบอกว่าเป็นบ้านโจรค่ะ อยู่แล้วนี่คะจะถูกเบียดเบียนจากโจร ต้องปลูกต้นไม้แก้เคล็ดนะคะ เป็นต้นไม้มงคลอย่างเช่นขนุน หรือสวนสวยๆค่ะ ไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และให้บูชาพระปางชัยยานะคะ หรือเพี้ยนมาเป็นไสยานั่นเองค่ะ หรือ สมเด็จองค์ประถมนะคะ จะรุ่งเรืองดีมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ประกอบอาชีพเป็นนักเล่นหุ้นค่ะ เล่นหวยเล่นการพนันสายลับ นายหน้านะคะ ได้หมดเลย แล้วอาชีพนี้ทำแล้วรุ่งมากนะคะ พุ่งแรงเลยค่ะท่านผู้ชม คนที่ตกเลขสี่นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นบ้านพระภูมิรักษาค่ะ เจ้าที่แรง ถ้าเซนดีพลิกถูกจะร่ำรวยได้โชคลาภค่ะ ทิศใต้นะคะ เขาบอกให้ปลูกไม้มงคลเอาไว้ค่ะ แล้วก็บูชาพระสยามเทวาธิราช พระแก้วมรกต พระพุทธโสธรค่ะ จะช่วยให้มีลาภผลแก่เจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่ตกเลขห้านะคะ เขาบอกว่าจะเป็นบ้านพ่อค้าเร่ค่ะ ผู้อยู่อาศัยนี่อยู่ไม่ติดที่เลยนะคะ แต่มีเสน่ห์มากค่ะ ให้แขวนกระดิ่งหรืออ่างน้ำไว้ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านนะคะ ภายในบ้านเนี่ยต้องบูชาพระปรางนาคปรกนะคะ พระศรีวลี พระอุตรุต อัญมณีต่างๆนะคะ จะทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาคนมาดูคนที่ตกเลขหกนะคะ ก็คือจะเป็นบ้านเทวีค่ะ เจ้าที่จะเป็นเทพธิดา ให้บูชาพระปรางนั่งสมาธิ พระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศกนะคะ พระแม่กวนอิม หรือเจ้าแม่ต่างๆค่ะ และจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เหมาะกับคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงาม นักคิด นักเขียน และนักออกแบบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาต่อกันคนที่ได้เลขเจ็ดนะคะ จะเป็นบ้านเพชฌฆาตค่ะ อยู่แล้วมักได้รับอันตราย มีโรคภัย และคุณไสยเบียดเบียนนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าแก้เคล็ดโดยการต้องบูชาพระปาง ปาลีไสย
พระโพธิสัตว์ พระราหู พระพิฆเนศ และท้าวเทพสุวรรณนั่นเองค่ะ ให้ประดับอยู่หน้าบ้านด้วยธงหลากหลายสีเด่นๆเลยนะคะ และจะถูกโฉลกกันค่ะ และจะทำให้มีความร่ำรวย โชคลาภก็ได้เข้ามานะคะ ลองทำดูนะคะ แก้เคล็ดค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่ตกเลขแปดค่ะ เขาบอกว่าเป็นบ้านราชาเลยทีเดียวนะคะ อยู่แล้วจะเจริญสุขค่ะ โดยเฉพาะข้าราชการนี่นะคะ ต้องให้บูชาพระปรางรำพึง พระศิวะ พระอินทร์ หรือแขวน พระสมเด็จ นางพญาจะดีมากเลยนะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์ค่ะ บทพาหุง บทคาถาชินบัญชรให้เป็นประจำนะคะ แล้วจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะ บ้านที่ตกเลขเก้าค่ะ เขาบอกว่าเป็นบ้านพระค่ะ อยู่แล้วเนี่ยทำให้จิตใจเราเนี่ยมั่นคงอยู่ในศีลธรรม ควรปลูกต้นไม้ร่มรื่นนะคะ จัดบ้านให้ดูโปร่งโล่งค่ะ ให้ลมพัดผ่านแบบเย็นสบายนะคะ ให้บูชาพระพุทธโลก ขออภัยค่ะ พระพุทธรูปปรางเปิดโลกนั่นเองค่ะ หรือ ปางฉันเสมอไว้ในบ้านนะคะ จะดีมากค่ะ และไม่ควรนำหินก้อนใหญ่ๆนะคะ หรือรูปปั้นแปลกๆเข้ามาในบ้านค่ะ มันจะเป็นโทษนะคะ ท่านผู้ชม เบลล่าก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ที่มาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมก็คือตำราพรหมชาติฉบับดูดวงได้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยมาณที่นี้ค่ะ ก็ วันนี้ก็จบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเบลล่าจะเอาอะไรดีๆมาก็ติดตามรับชมรับฟังกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้นะคะเบลล่าขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้ววัน แล้วคลิปต่อๆไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบลล่าก็ขอมาขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เบลล่าด้วยนะคะ เพื่อเบลล่าจะได้มีกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้เบลล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ